บักม่วงแผ่นจ้า แดดๆ โอ้ย ตากได้ใจเลยพี่น้อง มะม่วงแผ่นนะจ๊ะ มะม่วงแผ่นจ้ะ มะม่วงแผ่น มะม่วงแผ่นจ้า ทำเองนะคะ อกร่องทองจ้ะ เนาะ ค่ะ แคร่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย สำหรับตากบักม่วงแผ่นค่ะ อกร่องทอง อกร่องทองค่ะ ตากอยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้อง ใส่จานแบบสวยงามจ้า เดี๋ยวมื้อสิถ่ายทำวิธีการเนาะพี่น้อง การทำมะม่วงแผ่นจ้า ตัวนี้คือปั่นแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ตากจ้ะ คิดว่าจะบ่แห้งดอกค่ะ มื้อ คิดว่ามื้ออื่นจะสิได้เก็บค่ะ